ครับ ชุดใหญ่มากๆนะครับวันนี้
ครับให้ แจ้งไปทางท่านสจโอนะครับทีมงานอประธานี ไปหาทีมงานอประธานีด้วย ท่านสจโอ
ครับช้างเผือกนะครับหาสิบสิบ
ครับแน่นอนผมขออนุญาตครับ
คะแนนนะครับ
กับทีมงานช้างเผือกเลขกำกับห้าสิบสิบเอ็ด ขึ้นสูงสูง ลงซาซาตกใกล้ๆได้หลาย ขอทีมงานจอม โชคดี
เริ่ม
สาม สองหนึ่งไป ครับไป นั่งฐานได้ดีครับ นั่งฐานได้พอดี
ช้างเผือกนะครับ
ช้างมันต้องนั่ง เพราะมันตัวใหญ่ ถึงไหมครับ
อ่ะเป็นจำๆกันแล้วครับช้างเผือกนะครับ
ตูดล่างเล่าจะน้ำฐาน ตอนนี้นะครับ
ติดฐานนิดๆนะครับ รุ่นกันไปนะครับ ช้างเผือก
เป็นสูตรของทางค่าย
นะในรุ่นนะครับพี่น้องครับทีมงานช้างเผือกนะครับ
ออกมาแล้วโอ้ยตรงตรงนี้ครับผม ลงมาคนตรงเลยนะมาคนตรงเลยครับ ตรงครับ
กอไก่นะครับ เบานะครับ ปลายหางเป็นเรื่องต้นบ้าเบาเบา สองร้อยเก้าสิบพัน
ด้านนอกเด้อเบิ่งเลยด้านนอกมันจะขามดอนแล้วนะครับ
ผ่านไปนะครับ
ลำยาไหลหลากท่านไหลเท
สามร้อยพัน
ผ่านไปนะครับ
ครับผม
นั่นมันสีแม่สีนอนหมอมันลังหาเตะที่ปะนี่
เบานะครับช้างเผือกนะครับ
ยี่สิบพัน
ขอเพื่อนๆอยู่
ครับครับผม สามร้อยสี่สิบผ่าน นะเอาเต็มที่เลย
ก็จะกันมาจะเป็นช่องนะครับสองฝาขาวแล้วก็มีฝาเท่า สลับสับเปลี่ยนกันไปครับ
ครับเบิ่งกันไปเรื่อยน้องสบายๆครับ
ครับผม
บอต้องขึ้นยังหลายเห็นใกล้ๆ
หกสิบห้า
กันนะครับ
นะ
ของแท้ หกสิบห้า
จากช่องเงินแล้วก็มีฝาเท่า
เจ็ดสิบ
คอยโยกคอยเคลื่อนมาจะเป็นฝาเท่าครับ
กับนี่ก็บอกไม่เหมือนกัน
ครับผม
แปดสิบห้า เก้าสิบ
จะเราจะเป็นตัวมหาฝาช่องเงินนะครับ จากฝาเงิน
สี่ร้อยผ่าน สี่ร้อยสิบสี่ถึงตั้งแต่แปดเลย
ครับ
ผ่านมา
ขอ
เจ็ดแปดเก้าสิบคะแนนผ่าน
คอยโยกคอยเคลื่อนมาจะมีฝาเท่าก่อนนะ คอยลดระดับขึ้นมา เติม
สี่ร้อยยี่สิบ